ถ้าคุณใช้ iPhone 6 หรือ 6 Plus เปลี่ยนมาใช้แพ็กเกจ 4G Extra Voice and Net จาก TrueMove H ให้คุณเล่นเน็ตบนมือถือได้เร็วแรงและจุใจกว่า สูงสุด 20 กิกะไบต์พร้อมโทร 1,100 นาทีต่อเดือน ใช้สมาร์ทโฟนที่รองรับ 4G ให้เต็มประสิทธิภาพ ต้องใช้กับเครือข่าย 4G ที่ใหญ่และครอบคลุมที่สุดในไทยจาก TrueMove H เปลี่ยนเลยวันนี้ถึง 31 มกราคม 58 ที่ True Shop ทุกสาขา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับยูกินะคะ ในช่วงของ Inside 5 Minutes วันนี้ค่ะ และแน่นอนนะคะ ว่าเราก็ได้รวบรวมข่าวในแวดวงการบันเทิงมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยเลยเดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมๆกันเลยค่ะ แม้แพทริเซียกู๊ดนะคะจะออกปาก confirm อย่างหนักแน่นเลยค่ะว่าสถานะความสัมพันธ์ของตนกับพระเอกรุ่นพี่สนยุคไม่มีอะไรในกอไผ่แน่นอน แต่ล่าสุดนะคะทริปเที่ยวมาลดีฟในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยทั้งแพทริเซียและสนเองนะคะโพสต์รูปคล้ายๆกันจนเป็นข่าวมาว่าทั้งคู่เนี่ยร่วมทริปไปด้วยกัน ล่าสุดค่ะสาววัยใสได้ยอมรับแล้วนะคะว่าไปเที่ยวที่มาลดีฟด้วยกันจริง แต่ตนไปพักผ่อนส่วนพี่เขาไปทำงานโปรโมทให้โรงแรมค่ะ ทำเอานายกสมาคมตลกนะคะ อย่างถั่วแระเชิญยิ้มค่ะ ตลกไม่ออกเลยละค่ะ เมื่อเพื่อนร่วมวงการเด่นดอกประดู่นะคะ มีภาพไม่เหมาะสมนัวเนีย หญิงสาวจากคลิปหลุดฟิตเนสเช้าค่ะ โดยในเบื้องต้นนะคะตนในฐานะนายกสมาคมตลกแห่งประเทศไทย ให้กำลังใจเพื่อนผ่านสื่อว่าไม่อยากให้เครียดและเชื่อใจว่าเป็นการเข้าใจผิดจึงทำให้เด่นรับงานนั้นไป ยอมรับแบบแมนๆนะคะว่ามีปัญหากับหวานใจนอกวงการจริงๆ ซึ่งสาเหตุหนึ่งก็เพราะข่าวกับสาวคู่จิ้นคนล่าสุดค่ะ อย่างจุ๋ยวรัทยานะคะจนทำให้ดีเจหนุ่มสุดหล่อพุทธพุทธิชัย ต้องเปิดใจเคลียร์กับแฟนหลายตลบเลย ส่วนข่าวเมาส์ที่ว่าแฟนสาวออกอาการหึงนะคะ จนต้องลาออกจากงานแอร์โฮสเตสมาทำงานที่เดียวกับพุทธเพื่อคอยตามเฝ้าเนี่ยเจ้าตัวก็ยอมรับว่ากลับมาจริง แต่เป็นเพราะว่าหวานใจหมดสัญญากับการสายการบินนะคะเลยอยากกลับมาอยู่ที่เมืองไทยค่ะ เมื่อวันที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาทางศาลกรุงโซลได้ประกาศคำพิพากษาคดีแบล็กเมลของอีบยองฮอน ซึ่งถูกดาฮีนักร้องไอดอลวงแกลมและนางแบบสาวอีจียอนขู่จะปล่อยคลิปเสียง ซึ่งอ้างว่าพระเอกดังพูดจาลามกกับพวกเธอค่ะ หากไม่ให้เงินเป็นเงิน 5,000 ล้านวอน โดยในวันประกาศผลอีบยองฮอนไม่ได้มาที่ศาลค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไปทำงานอยู่ที่อเมริกา ส่วนคำพิพากษานั้นประกาศว่าจากการพิจารณาแล้วนางแบบสาวอีจียอนนั้นไม่ได้ก่อเหตุแบล็กเมลเพราะอารมณ์โกรธที่โดนบอกเลิก แต่ดูแล้วเนี่ยเหมือนเป็นการวางแผนมาล่วงหน้า เพื่อต้องการเรียกเงินและไม่มีคำแก้ตัวใดๆ ที่จะนำมาลบล้างความผิดนี้ได้ แต่ด้วยครั้งนี้เป็นการกระทำผิดครั้งแรกของจำเลยค่ะ ทางศาลจึงขอประกาศให้อีจียอนจำคุก 1 ปีกับอีก 2 เดือน ส่วนทางคิมดาฮีนะคะมีโทษจำคุก 1 ปีฐานผู้สมรู้ร่วมคิด และจากข่าวเช้าของดาฮีนั้นค่ะทำให้ตอนนี้ทางวงแกลมนั้นได้ประกาศยุบวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
너무너무 죄송하게 생각하고 자식 잘못 키운 죄 그것도 반성하면서 살 거예요. 그거는 꼭 말씀드리고 싶어요. 그 부분.
รางวัลเยอะจนต้องแบ่งเป็น 2 วันเลยทีเดียวนะคะสำหรับรางวัล Golden Disc Awards ครั้งที่ 29 ค่ะ ที่เปรียบเสมือนรางวัล Grammy Awards ของวงการเพลงเกาหลีนะคะ ที่ปีนี้จัดขึ้นที่ประเทศจีนค่ะ ซึ่งผลรางวัลของวันที่ 2 มีดังนี้นะคะ Album of the Year Daesang Grand Prize ได้แก่วง EXO จากอัลบั้ม Overdose ค่ะ New Artist Award หรือว่าศิลปินหน้าใหม่ได้แก่วง Red Velvet Best Female Performance Award ได้แก่วง Girl Group Pink นะคะ ปิดท้ายกันด้วยรางวัลพิเศษเลยจากประเทศจีนค่ะ อย่างรางวัล China Goodwill Award Sexy Asia Icon Award และ iQIYI Popularity Award นะคะ ตกเป็นของวง CN Blue ค่ะ
김영인 사장님 그리고 한채민 부사장님 해피니스. 안녕하세요, 레드벨벳입니다.
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆ ด้วยแล้วกันนะคะ ในช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ยูกิโต้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สมาชิก True Vision สามารถรับชมช่อง True Insight ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่าน True Vision Anywhere Application ดาวน์โหลดและลงทะเบียนฟรีวันนี้